สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ <coughs> วันนี้มีอีกหนึ่งเซตนะครับผมที่เป็นงานเหมา กล้วยไม้ป่าที่หายากอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผมคือเอื้องพระยาไร้ใบนะครับผม เอื้องพระยาไร้ใบนะครับผม เป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะ ดอกไปลุ้นสีนะฮะป่านี้ก็จะมีหลายสีอันนี้สีเขียวเนาะ เอาไปมัดติดกับต้นไม้หรือขอนไม้เพิ่มได้เลย อันนี้สีเขียว <coughs> พญาไร้ใบนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผม ในตระกูลเอื้องที่หายากเป็นไม้ที่มาจากป่ากาญจนบุรีนะครับผมเซตนี้ประมาณยี่สิบกว่าขอนเลย ยี่สิบกว่า ต้นนะฮะ เป็น ยี่สิบสามสิบ ต้นเลยนะครับผมขายราคาเหมาเหมาเซตนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ท่านใดสนใจนะครับผมทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับพญาไร้ใบเซตนี้นะ งานเหมาราคาสุดสวยฮะราคาสุดคุ้มนะฮะ เหมาไปเลยฮะ เซตนี้ได้เยอะมากนะครับใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ป่าแท้หายากอยู่ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะเอื้องพระยาไร้ใบนะครับผมแบบติดขอนเอาไปปลูกนะครับผม ไม้ป่าแท้หายากเป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับ จะชอบเกาะขอนแบบนี้เอาไปติดกับขอนมัดติดกับต้นไม้ได้เลยเนาะอันนี้มาแบบติดขอนแบบนี้เลยนะครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด แอดไลน์มาได้เลยเช่นกันเนาะสำหรับ เอื้องพญาไร้ใบเซตนี้ประมาณเกือบสามสิบขอนนะครับผมเกือบสามสิบต้นเลยนะโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับเอื้องพญาไร้ใบนะ